สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับการแพทย์ 8 นาที เย้ การแพทย์ 8 นาทีนะฮะ ครั้งนี้ครั้งที่ 604 แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 2563 นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอลาลิกมุสิกวงศ์นะครับ วันนี้ หยุดสุดวันหยุดวันสุดท้ายนะครับ หลังจากหยุดยาว 4 วันนะครับ พรุ่งนี้ก็ กลับไปทำงานกันแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ถึงบ้านกันหรือยังนะครับ ท่านใดถึงบ้านแล้วบอกกันมาหน่อยนะครับผม หรือว่าท่านใดอะไรนะ หยุด 4 วันไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะครับ ก็ บอกกันมาได้นะว่าแบบอยู่บ้าน 4 วันทำอะไรไปบ้างจัดบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นะครับ โอเค แล้วก็วันนี้ภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะฮะ บอกกันหน่อยนะครับ ทักทายจากที่ไหนนะฮะ เหนือใต้ออกตกนะครับ มา ทักทายกันหน่อยนะครับ คุณครูแป้งใช่ไหมครับ คุณครูแป้งเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ หมอเรียกถูกเนาะนะครับ เรียกชื่อถูกเนาะ คุณชนะพล <laughs> คุณอาณาปีบอกอยู่แต่บ้านนะครับ โอเค ก็ น่าจะแปลว่าภาพและเสียงน่าจะชัดนะครับงั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะ โอเค วันนี้นะครับ รีวิวหนังสือเล่มนี้ โอเค เทคนิคจำแบบไม่ต้องจำที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะฮะเล่มนี้นะครับ เพิ่งอ่านจบไปเมื่อวานนี้ไหมจำไม่ได้วันไหนนะครับ ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใจจริงแล้วเนี่ยอยากรีวิวหนังสือทุกสัปดาห์นะ แต่บางอาทิตย์ก็ยุ่งจริงนะฮะ คืออ่านอย่างอื่นนะไม่ได้อ่านหนังสือเป็นเล่มอ่ะ ก็เลยไม่ได้มารีวิว นะครับ โอเค ก็งั้นเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนทุกครั้งนะฮะ อ่านหนังสือชื่อปุ๊บนะ เทคนิคจำแบบไม่ต้องจำนะฮะ ที่จิตแพทย์อยากบอกคุณ เราก็จะ ไปเปิดว่าใครท่านใดเป็นคนเขียนนะฮะ ประวัติผู้เขียนนะครับ ชื่อคบะสวะชิองนะครับเป็นจิตแพทย์และนักเขียนนะครับ เกิดในปี 1965 ปีนี้ก็เท่าไหร่ 55 ปีนะครับผม เกิดที่เมืองซัปโปโรนะครับ จบแพทย์ซัปโปโรนะครับ แล้วก็ ไปต่อที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ชิคาโกอเมริกาไปอยู่นู่น 3 ปีนะครับ กลับมาก็ก่อตั้งสถาบัน วิจัยด้านจิตวิทยาคาบาสวะขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งอีเมลไปหาคนอื่นแล้วเนี่ย 150,000 ฉบับถือว่าเยอะมากนะฮะ แล้วก็เป็นอีเมลจดหมายข่าวที่ได้รับความนิยมอันดับสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับ มียอดคนกดไลค์ใน Facebook นะฮะ 140,000 นะครับ ถือว่าเป็น ชื่อว่า ขึ้นชื่อได้ว่านะขึ้นชื่อได้ว่าผู้ใช้ Facebook ที่มีคนติดตามมากที่สุดนะครับ Twitter ก็มีอีก 120,000 นะครับโอเค นะครับแล้วก็เขียนหนังสือลงหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆ นะครับเขียนหนังสือขายดีนะครับทำยอดขายกว่า 150,000 เล่มนะครับก็สรุปว่าเป็น จิตแพทย์แล้วก็เป็นนักเขียนไปด้วยนะครับผมโอเค ต่อมานะฮะ อันที่3ที่เราดู คืออะไรนะครับหลังจากชื่อเรื่องคนเขียนแล้วก็มาดูสารบัญนะครับ ก็จะมีบทนำนะครับแล้วก็จะเป็นบทย่อยๆนะเช่น3สิ่งที่ได้จากเทคนิคการจำแบบไม่ต้องจำที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะครับ บทที่2คือจำแบบไม่ต้องพยายามเทคนิคจำด้วยการส่งออกที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะครับ บทที่3สร้างผลลัพธ์สูงสุดแบบไม่ต้องจำด้วยวิธีการของเทคนิคจำแบบไม่ต้องจำที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะครับมันก็จะชื่อคล้ายๆกันเนี่ย บทที่4ยิ่งมีอารมณ์ร่วมยิ่งจำได้นะครับเทคนิคการจำด้วยความรู้สึกที่จิตแพทย์อยากบอกคุณเห็นไหมจิตแพทย์อยากบอกเลยนะฮะการใช้โซเชียลมีเดียที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะครับ การเพิ่มพื้นที่ทำงานให้สมองที่จิตแพทย์อยากบอกคุณวิธีป้องกันสมองแก่ที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะครับ ก็เป็นฮะฟังแล้วก็น่าสนใจนะครับเล่มนี้น่าสนใจอ่ะขออนุญาตเล่าบทที่ตัวเองชอบใจนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังนะฮะ เขาบอกว่า เวลาพูดถึงการจำเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับการ รับเข้านะครับการรับเข้า แต่ความจริงแล้วนะครับการรับเข้าแบบเอาเป็นเอาตายไม่ได้ช่วยทำให้ความจำดีขึ้นเลยนะครับกับการวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคือการหันไปเน้นด้านการส่งออก โอ้ อันนี้ชอบเลยนะฮะ คือ หลายๆ ครั้งเราอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยนะครับ เราจำไม่ค่อยได้หรอกไม่เหมือนกับเราได้มีโอกาสในการส่งออกไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นการเล่านะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการส่งข้อมูลออกไปนะครับจะทำให้ความจำดีขึ้นนะครับจำเรื่องนั้นได้ดีขึ้นนะครับแล้วเขาก็สรุปเนี่ย ถ้าอยากจำเรื่องไหนได้อย่างแม่นยำนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือการส่งออกข้อมูลซ้ำๆซ้ำๆด้วยนะหลายๆ ครั้ง เพื่อบอกสมองว่าข้อมูลนี้สำคัญเนี่ยครับกฎพื้นฐานของความจำโอ้โหอันนี้ง่ายมากเลยพูดบ่อยๆฮะพูดเรื่องนั้นบ่อยๆนะครับมันก็จะเป็นการจำเรื่องนั้นได้ไปเองก็จริงฮะจริงๆเป็นเรื่องปกตินะแต่พอมาอ่านมีคนเน้นให้แล้วก็ดีนะครับ โอเค ต่อมานะฮะ อีกบทหนึ่งก็บอกว่าจดไว้ก่อนจะลืมนะครับเทคนิคการจำด้วยการจดแหลกนะครับ3เหตุผลที่แค่จดไว้ก็ยากจะลืมแล้วคืออะไรบ้าง 1 การจดบันทึกเนี่ยนะครับ <coughs> เหมือนทำหน้าที่ทบทวนไปแล้ว1ครั้งไปในตัวนะได้ทบทวนนะครับ อันที่2การจดบันทึกเนี่ยเป็นการส่งออกไปพร้อมๆกับกระตุ้นกับการ ของระบบสั่งการ คือเขียนเนี่ยยังไงเราต้องมือเราต้องเขียนอยู่แล้วใช่ไหมเป็นการส่งออกนะครับอย่างที่บอกนะครับ อันที่3คือการจดบันทึกเนี่ยเป็นการสร้างดัชนีความจำรูปแบบหนึ่ง นะครับ ก็นี่คือ3เหตุผลนะฮะ นี่คือ3เหตุผลว่า ทำไมการจดแล้วทำให้ความจำเราดีขึ้นเหมือนเรา short note ฟังแล้วเราก็ short note ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ นะก็เป็นเหตุผลนะครับบทนี้ก็ชอบอ่านแล้วก็ย้ำเตือนความจำ จริงเขาก็บอกกันอยู่แล้วใช่ไหม จดดีกว่าจำนะครับเนี่ยอันนี้เขาก็ย้ำให้เราอีกนะครับ มีเทคนิคง่ายๆอีกน่าสนใจเขาบอกว่า เปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยนสถานที่เพื่อกระตุ้น ฮิปโปแคมปัสนะครับเทคนิคจำด้วยการทำงานในร้านกาแฟต้องบอกงี้ฮิปโปแคมปัสเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของประสาทของเรานะครับเหมือนเป็นอยู่แกนกลางแล้วกัน เขาบอกว่าการที่เราจะจำได้เราจำไม่ได้เนี่ย ความจำเริ่มแรกเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ฮิปโปแคมปัสก่อนนะครับ แล้วถ้าเราจำได้จริงร่างกายสมองเรารู้ว่าคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เขาจะย้ายจากฮิปโปแคมปัสเนี่ย ไปที่สมองด้านหน้า นะครับสมองด้านหน้า อันนี้คือความสำคัญแต่ถ้าตอนแรกไปค้างอยู่ที่ฮิปโปแคมปัสแล้วก็ สมองเราคิดว่าเฮ้ยเรื่องนั้นไม่สำคัญ ร่างกายเราก็จะลบ สมองเราก็จะลบความเรื่องราวเหล่านั้นไปเพราะนั้นต้องพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆฮิปโปแคมปัสก็จะกระตุ้นแล้วก็จะเอาไปเก็บนะครับนะ แต่ว่านี้เนี่ยมีงาน วิจัยนะครับที่ทำได้รับรางวัลโนเบลเลยนะครับการค้นพบเนี่ยเป็นของดร.ซอนโอเคฟนะครับผู้ค้นพบ เซลล์ประสาทสถานที่นะครับได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์เนี่ย ปี 2014 นะครับ หลักการก็คือ เขาบอกว่าฮิปโปแคมปัสเนี่ยนะครับมีเซลล์สถานที่อยู่ แค่เปลี่ยนสถานที่เนี่ยครับเซลล์ประสาทส่วนนี้เนี่ยจะถูกกระตุ้นปล่อยคลื่นตัวหนึ่งออกมาที่เรียกว่าคลื่นทีต้านะครับ ทำให้ความจำและการทำงานของเราเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมหลายๆคน พอย้ายไปแบบ ร้านกาแฟร้าน1ร้าน2ร้าน3เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ความจำหรือว่าการทำงานเนี่ยมันไหลลื่นมากกว่าเดิมเขาบอกว่าด้วยทฤษฎีนี้นี่แหละนะครับเนี่ยอธิบายด้วยทฤษฎีนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็มีเหตุผลที่เราจะไปร้านกาแฟบ่อยๆใช่ไหม <laughs> นะครับ ต่อมาฮะเรื่องนี้ก็ชอบมากเหมือนกันนะฮะ เรื่องของวิธีสร้างความสุขด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กนะจะทำให้เราจำได้เขาบอกว่า คนที่โพสต์เรื่องดีๆนะครับวันละ1ครั้ง จะกลายเป็นคนที่มองหาสิ่งดีๆเก่ง โอ้โหอันนี้ชอบมากเลยคืออย่างนี้ฮะถ้าเป็นคนที่ขี้ตำหนิขี้ติเตียนละกันเราก็จะมองหาแต่จุดเสียไปเรื่อยๆนะครับ กับการคนที่มองหาสิ่งที่ดีๆแล้วเราฝึกเป็นนิสัยเราก็จะฝึกนิสัยเป็นคนที่มองหาสิ่งดีๆนั่นแหละนะครับ แล้วเราก็โพสต์ไปในโซเชียลมีเดียแล้วในโซเชียลมีเดียพวกนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกฮะการโพสต์เรื่องดีๆนะครับที่เจอมาในแต่ละวันลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย จะเป็นการปลูกฝังความทรงจำแง่บวกให้กับตัวเองนะครับและพอทำเป็นนิสัยไม่ว่าจะคิดหรือการกระทำก็จะเป็นในแง่บวกด้วยโหอันนี้ผมว่าจริงมาก มากๆเลยแล้วก็ เป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เนาะที่เขาเขียนตรงกับความเห็นของเรา นะครับ อุ้ย10 นาทีกว่า อ่ะงั้นเอา แค่นี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนานกว่านี้สรุปว่า เล่มนี้คนอ่านแหละนะครับคือผมชอบอะเล่มนี้นะครับก็แนะนำทุกท่านนะฮะก็น่าจะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป เล่มนี้ได้มาจากอมรินทร์นะครับผมโอเค โอ้ยังอยู่ด้วยกันหลายท่านเลยนะฮะ คุณชนะพลบอกชอบตู้หนังสือขอบคุณนะครับโอเค คุณยานิสาสวัสดีนะครับ คุณปภดาสวัสดีคุณสิริวัลสวัสดีนะครับ อยู่สุราษฎร์นะโอเคเมื่อก่อนหมออยู่พระแสงนะครับเคยบอกคุณฮานาฟีว่าหมอเคยอยู่พระแสง คุณอรวรรณสวัสดีครับ ไปเที่ยวมาถึงปราจีนแล้วใช่ไหม <laughs> คุณสิริวัลนะครับอลิสสวัสดีนะครับ คุณอุจากภูเก็ตสวัสดีครับ สบายดีไหม <laughs> นะครับ โอเคคุณอะไรนะครับบอกวันนี้มาไม่ดึกเลยดูทันนะครับจะพยายามไม่ให้ดึกนะฮะจะพยายามนะครับ ไม่ใช่ขับปัสสาวะครับอาจารย์คาบาสวะคาบาสวะอาจารย์สุกมลอาจารย์สวัสดีนะครับเพิ่งเจออาจารย์เมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมานะครับในรายการงีเหลาเป่าติ้วนะครับอาจารย์ <laughs> คุณวนัสนันสวัสดีครับ คุณปวีนาบอกซื้อหนังสือตามหมอมา3เล่มแล้วพรุ่งนี้จะไปซื้อเล่มนี้ลองดูนะฮะลองดูนะครับ ก็หมอชอบเล่มนี้นะครับ คุณออนสวัสดีครับคุณอาจารย์สุกมลนะฮะชื่อ คาบาสวะชิองครับอาจารย์ หมุนยังไงเนี่ยนี่แน่ คาบาสวะชิองครับอาจารย์ครับ คุณวรวรรณสวัสดีนะครับคุณจุ๊บแจงสวัสดีค่ะจบแล้วครับรอดูย้อนหลังนะครับพูดไปสัก10นาทีนะครับทักทายเยอะแล้วก็มีน้ำเยอะไปนิดหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับแม้จะพรุ่งนี้จะทำงานและ5 ทุ่มยังไม่หลับไม่นอนกันเลยนะครับหมอก็เช่นเดียวกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับขอฝาก YouTube Twitter Instagram ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเลยอ่ะใน IG เขาถ่ายอะไรกันเนาะอยากรู้จริงๆนะครับ เว็บไซต์นะครับเราไปตามย้อนดูอันเก่าๆได้นะครับผม โอเคแล้วพรุ่งนี้เริ่มวันทำงานนะครับขอให้ทุกท่านทำงานอย่าง มีความสุขนะครับและไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ